มาด้วยใจเกินร้อยจริงๆสำหรับนางงามเลือดนักสู้ วีนา ปวีนาซิงห์ยุคนี้ไม่ได้ขายแค่ความสวย แต่ยังขายความมุ่งมั่นโดยวีนากลับมาประกวดบนเวที Miss Universe Thailand อีกครั้ง เป็นครั้งที่ 4 แล้ว ซึ่ง 3 ครั้งผ่านมาวีนาได้ตำแหน่งทุกครั้ง โดยในยุคคุณแดงสุรางค์เปรมปรี ถือลิขสิทธิ์ได้ตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2018 ต่อมาในยุค TPN ของปุ้ยปิยาพรแสนโกสิกวีนาได้ตำแหน่งรองอันดับ 1 Miss Universe Thailand 2020 ตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2023 และในปีนี้ 2025 ในยุคของณวัฒน์ อิสระไกรศีลผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่ล่าสุด แฟนๆ ต่างร่วมลุ้น และเชียร์หนักอยากให้วีนาถึงฝั่งฝันคว้ามงไปครอง ที่ผ่านมาแม้วีนาไม่สามารถคว้ามง แต่มีด้อมที่ให้การสนับสนุนและเชียร์อัปวีนาอย่างเหนียวแน่น ล่าสุดวีนาไลฟ์สดขายสินค้าของ MGI Shop ทั้งน้ำพริกปลาสลิด นางงาม น้ำปลาร้าอิงฟ้า และอื่นๆ วันแรก แฟนๆ ก็ช่วยอุดหนุนจนสามารถทำยอดขายทะลุ 1 ล้านบาท ภายในไม่กี่ชั่วโมง ถึงขั้นบอสณวัฒน์โพสต์ว่า ถ้าวีนาขายยอดสะสมไปเรื่อยๆ ครบ 10 ล้านเมื่อไหร่ จะให้เข้ามาที่ออฟฟิศไลฟ์กับผมแล้วค่อยมาประกาศจังหวัดครับ
และตั้งแต่วันแรกถึงวันที่ 22 กรัมพอพาน ซึ่งวันนี้วีนาลงทุนขายกลางทุ่งนา ก็สามารถขายสินค้าให้ณวัฒน์ชนิดล้านแตกทุกวัน 4 วัน 4 ล้าน เป็นนางงามพร้อมใช้สไตล์ที่ณวัฒน์ชอบสุดๆไปเลย